สวดสวด
สวัสดี แปลกเด้ซุมือนี่ ขั้นบอยศิริชัยมายืนอยู่นี่มีแต่คนมาจับมือเด้
เออ
มือนี่มุเจ้าต้องมาจับเราเด้เพราะว่าเราบ่อยู่ มาจับเลยผู้บ่าวหนาหัน
ว่าจะว่าผู้เบาเถอะ
เนี่ย
ว่ามันรุ่นพ่อเจ้าคนตีนี่
ผู้บ่าว เอาต้องให้เกียรติเด้
โอ้ย
จ้า โอเคพุ่นน่ะอุ้ย
โอ้
ฮะ
โอ้
มีผัวแล้วจ้าโอเค บ่รู้แล้วว่าหยัง <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณ รอยยิ้มนะคะขอบคุณที่พี่น้อง มาหาในมือนี้พร้อมนะคะหมอลำใจเกินร้อย มีผลงานการแสดงมาฝากพี่ตอนน้องจนว่าสอดแจ้งนะคะบัดที่นี่หลังจากนี้ก็สิได้ฟังลำกันต่อ
ค่ะ ค่ะ
นะคะขอให้พี่น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงบัดที่นี่ขออนุญาตให้พี่น้องฟังลำต่อ
เออปล่อยสิได้ใส่กะสิออกมาล่ำน้ำพี่น้อง
เนาะ เพิ่นบ่คันได้เบิดฉากเด้
เออเพิ่นสิล่ำจนว่าสอดแจ้งตอนนี้อันบ่ได้ขึ้นมาเพราะว่าหาเขาไว้ถาเมียกินอยู่
<laughs> บ่คันได้
เพิ่นว่าไอ้หาเขาไว้ถาเขากินก่อน
แม่คอยกินหลายแต่คอยดมคอยก็อ้วนอยู่
คัน เอาเราว่า
เออขอบคุณค่ะ
คันลงไปนี่คันบ่ได้กินเขาเขาสิตาเหลียกใส่อ้ายว่าซั่น
<laughs>
แสดงว่าหัวหน้าข่อยย่านเมียได้นี่เนาะ
อยากกระเบาโพดเนาะ จ้าขอบคุณเด้อแม่เด้อขอเสียงแฟนคลับบ้านเอบีจักบาทก็นายซื่นใจก็น่ะเอ้ยนี่แม่ ข้าเจ้าว่า
เออ
คันมือใดบ่ได้เบิ่งนอนบ่หลับ
แม่น
เนาะช่วงนี้มันก็สิบ่ค่อยได้มีหยังแม่มีแต่ป่วยค่ะ <laughs>
ไอ้นายอยู่ป่วยกับป่วยน้ำกัน
เออ มันเนาะ
เออ
นั่นละตามนั่นพี่น้องให้กำลังแรงใจกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวพี่น้องฟังล่ำต่อค่ะ
น้ำกันเนาะ